ฉบับต่อไปนะครับ ท่านผู้นี้สงสัยว่าตัวเองอาจจะกามตายด้านนะฮะลองมาฟังดูจดหมายฉบับนี้มาจากสาวอายุ ยี่สิบ ปีนะฮะสาวน้อยอายุ ยี่สิบ ปี มีเพศสัมพันธ์ครั้งแรกตอน สิบเก้านะฮะตอนอายุ สิบเก้า ไม่เคยช่วยตัวเองมาก่อน แต่พอมีเพศสัมพันธ์ครั้งแรกกับแฟน จนถึงขณะนี้กลับไม่มีความรู้สึกอะไรเลย ไม่รู้สึกเสียว ไม่รู้สึกอะไรทั้งนั้น ทั้งที่แฟนก็เล้าโลมดี น้ำหล่อลื่นและความต้องการก็มี แต่พอแฟนสอดใส่ ตัวเองกลับรู้สึกเฉยๆ แฟนก็พร่ำถามทุกครั้งว่าเสร็จหรือยังจะน้อง โอเคไหมจ๊ะ ก็โกหกเข้าไปทุกครั้งนะฮะ
อืม
ลองช่วยตัวเองก็ไม่มีความสุข ถ้าปล่อยอย่างนี้ไปเรื่อยๆ กลัวว่าสักวันหนึ่งแฟนต้องรู้ความจริง ก็เลยอยากถามคุณหมอว่าอาการนี้เขาเรียกว่ากามตายด้านหรือเปล่าคะ แล้วถ้าเป็นมีวิธีรักษาไหมคะ
ค่ะ ก็น่าเห็นใจในคุณผู้หญิงท่านนี้นะคะ
ครับ
อย่าว่าจะอายุ สิบเก้า เลยค่ะ อายุประมาณสัก สามสิบ กว่า ก็ ก็เกิดปัญหาเหล่านี้ได้ กามตายด้านของคุณผู้หญิงเนี่ยก็คือว่าถ้าเป็นอย่าง อย่างระยะแรกๆเนี่ยคือว่าไม่ ไม่เคยมีความรู้สึกเลยตั้งแต่เริ่มแรกเริ่มปฏิบัติภารกิจทางเพศไม่มีความ
อืม
อืม
รู้สึกเลย อีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าเคยมีความรู้สึกมาสักช่วงระยะเวลาหนึ่งแล้วหลังจากนั้นก็ไม่มีความรู้สึก
ค่ะ
อืม
นะคะ ทีนี้เรามาบอกว่าสาเหตุเนี่ยเกิดจากอะไร ถ้าเราบอกว่าสาเหตุที่เป็นจากโรคอย่างเช่นโรคบางอย่างโรคบางอย่าง โรคผิวหนังบางอย่าง อาจจะทำให้เกิดความแห้งความเจ็บอะไรตรงบริเวณของอวัยวะเพศ
ครับ
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยทั้งๆที่มีน้ำหล่อลื่นเนี่ยมันก็ทำให้เกิดความรู้สึกว่าที่ไม่ ไม่ชอบนะคะ หรือว่าในเรื่องของมะเร็งบางอย่างของบริเวณอวัยวะสืบพันธุ์ แต่อย่างไรนี้คงไม่ใช่
โอ้ อืม
ไม่ใช่ปัญหาสองอย่างนี้ละ
อืม ค่ะ
ครับ
นี่ปัญหาอีกอันนึงคือปัญหาทางด้านจิตใจ เราคงต้องกลับไปค้น ค้นพบตัวเราเองว่าตอนวัยเราวัยเด็กเนี่ยเรามีความรู้สึกอย่างไร ในเรื่องเพศเนี่ยมันเป็นเรื่องที่น่าขยะแขยง หรือเรื่องเพศเป็นเรื่องที่ต้องห้าม หรือเรื่องเพศเป็นเรื่องที่
อืม
เราจะต้องเก็บให้กับสามีสุดที่รัก
ต้องปิด
หรือต้องอะไร
ต้องปิดกั้นตัวเองให้มากในฐานะผู้หญิง
ปิดกั้นตัวเองให้มากถูกต้องเลยค่ะเพราะฉะนั้นในส่วนของตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นทางด้านจิตใจละ
อืม
อืม
พอเวลาที่เรามีเพศสัมพันธ์เนี่ยเราก็มีความรู้สึกมันเป็นการที่ปลูกฝังโดยที่เราก็ไม่ได้รู้สึกตัวเลย
อืม
ตรงนี้ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของการเกิดปัญหาตรงนี้
ค่ะ
เราคงต้องกลับไปดูนะคะว่าเรามีปัญหาตรงนี้ไหม ถ้าสมมุติว่าถ้าเราไม่แน่ใจก็สามารถที่จะปรึกษาได้ ไม่ว่าจะเป็นจิตแพทย์หรือสูติแพทย์ก็สามารถที่จะคุยได้ แต่ทีนี้เวลาที่เราบอกว่าถ้าอย่างนั้นจะทำอย่างไร
ครับ
แน่นอนเลยอย่างคุณหญิงท่านนี้บอกว่ามีน้ำหล่อลื่น ดิฉัน
มีความ
มีความ
ก็มีความ
เอ่อ
ต้องการ
รู้สึกมีความต้องการใช่ไหมคะ แต่ว่า
พอทำจริงๆไม่ ไม่รู้สึกอะไร
ทำจริงๆแล้วไม่รู้สึกเลยก็เปลี่ยนบรรยากาศสร้างบรรยากาศให้โรแมนติก
อืม
คราวนี้ผู้หญิงต้องควรจะต้องเป็นฝ่ายอยู่ข้างบน
อืมอ๋อ
ถ้าเราบอกว่าลองดูให้คุณผู้ชายเนี่ยคุณสามีเนี่ยอยู่ข้างล่าง คุณผู้หญิงอยู่ข้างบน อาจจะส่ายสะโพกไปมาเล็กน้อย แล้วพอหลังจากนั้นเนี่ยพอคุณผู้ชายใกล้ๆที่จะหลั่งนะคงต้องหยุด
อืม
แล้วก็เริ่มปฏิบัติภารกิจใหม่
อืม
แล้วก็ให้ให้คุณผู้ชายเนี่ยอาจจะต้องกระตุ้นในปุ่มสัมผัสอย่างเช่นคลิตอริสอะไรพวกนี้ค่ะ หรือมีการเล้าลมส่วนอื่น
ครับ ครับ
ทำสักระยะหนึ่งแล้วก็ต่อเนื่องไปนานๆเนี่ยน่าจะต้องดีขึ้น
อืม อืม อ่ะ โอเคนะฮะ
นะคะ